สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ iLS ครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่ม Item ธรรมดาธรรมดาใน MinecraftForge นะครับขั้นแรกเราก็เปิด Eclipse ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะสังเกตถึง source code เก่าเรานะครับ ที่เราสอนในการเพิ่มบล็อก i stone เข้าไปนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการประกาศตัวแปรใต้ public class นะครับ หรือพวกฟังก์ชันโหลดนะครับ ข้างบนนะครับ ให้เพียงว่า public static item i item แล้วกันนะครับ เหมือนกับ mod loader เลยครับ แต่ว่าในเมื่อเราอยู่ในคนละแพ็กเกจกับ mod loader ให้เราหรือแพ็กเกจหลักของมันให้เราทำการ import คำว่า item เข้ามานะครับ ให้สังเกตดีๆ มันจะขึ้น 2 อันนะครับ ให้เรา import จาก .net.minecraft.src เท่านั้นนะครับ ต่อมาเราก็จะเขียนตัวแปรว่า i item เท่ากับ new i item วงเล็บเลข id ครับ 2031 แล้วกันครับ เพราะอันที่แล้วเป็น 2003 ต่อมาเราก็จะทำการ dot set icon index วงเล็บ 1 นี่คือไอคอนที่ 1 นะครับ โดยการเราที่จะใช้ infinity texture นะครับ dot set item name วงเล็บ i item เสร็จเรียบร้อยต่อมามันจะขึ้น error ตรงนี้นะครับ เพราะเรายังไม่มี class file มัน ให้เราทำการ create class file โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่ error นะครับ มันจะขึ้นให้นะครับ และกดที่ create class i item นะครับ กด finish ต่อมาให้เราทำการประกาศนะครับ เป็น public i item วงเล็บ int i แล้วกันนะครับ เป็นเปิดปีกาปิดปีกา เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ว่า super วงเล็บ i มันก็ยังจะขึ้น error อยู่นะครับ เพราะเนื่องจากมันไม่เข้าใจ object นะครับ ให้เราทำการ extend item ปึ๊บพอ extend เสร็จแล้วมันก็จะถามว่าไฟล์นี้จะ extend จากไหน import มาจากที่เดิมเลยนะครับ .net.minecraft.src เพราะเราอยู่คนละแพ็กเกจกันนะครับ ต่อมาเราก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ให้เราทำการ set creative tab creative tab creative tab วงเล็บ set creative tab นะครับ วงเล็บ creative tab มี s dot tab เอาเป็น tab tab อะไรดีเอ่ย tab material แล้วกันนะครับ ปิดด้วยเครื่องหมายนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการเพิ่มไอคอนให้มันนะครับ โดยการเราจะเขียนว่า public string get texture file ข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้เลยครับ ต่อมาเราก็จะไปลองรันดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นตรงข้างล่างแล้วนะครับ เป็น Item ของเราธรรมดา ไม่ใช่บล็อกนะครับ ไม่สามารถวางได้ คลิกขวาวางไม่ได้ ในที่นี้ผมลืมเซตชื่อให้มันนะครับ เดี๋ยวผมออกไปเซตชื่อให้มันก่อนนะครับ เป็นในนี้นะครับ เป็น language register dot add name dot add name วงเล็บ i item ชื่อ i item เสร็จเรียบร้อยนะครับปึ๊บ ให้เราทำการเข้าไปดูเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น item ชื่อก็ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่าง ให้เราสังเกตที่ set icon index เท่าที่ผมสอนไปเมื่อวานนะครับ การใช้ infinity texture คือนับจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึง 15 แล้วขึ้น 16 ใหม่ ในที่นี้เราใช้ของ texture เมื่อวานหรือ texture เดียวกับบล็อกนะครับ เราจะลองเปลี่ยนเป็น 0 ดูนะครับ ก็คือไอคอนอันแรกเลยนะครับ ไอคอนอันแรกก็จะเป็นสีเขียวแบบเมื่อวานใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถใช้ได้จากตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 2 ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกับบล็อกนะครับ แต่เป็นเพียง Item มันไม่ใช่บล็อกนะครับ เราเข้าไปดูกันครับ เป็น Item สีแดงธรรมดานะครับ ไม่สามารถคลิกขวาใช้งานได้ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครับ ขอจบเพียงการสอนการเพิ่ม Item ธรรมดาธรรมดาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ